เจ,จ้าชนบ้านเราณที่นี้มีประชาชนได้ตกตายขบวนการอายุติดขัจัดเยอะจูงต,ต่อตุกขบวนการอายุติธรรมจัดพวกเราไปทัคุกมาตรกาสังคมสงเสงียงสัดสุนหาต้องการให้สังคม,มนี้สันติสุก เวียบุกไอ้บอมบองระบบยันระบบดินเปิดประตูพุกให้พี่น้องของเราครับมาขอคารวะผู้วัยชนขอยกย่องพี่น้องการอาสาทุกท่านด้วยความเคารพว่าพวกท่านผ่านมาได้อย่างสมกียัติ ทุกตุ๊ดดังต้านยันเช้าถึงรุ่งได้ครับ<อ>ได้แล้วปิว <ลง S 2> ดกรุงพร้อมเป็นพุ่งสังหา,ารกาอาสาอุทิศชีพป้องไทยพังโถนหัวใจอภิบาลประชาชน เกียรติยศและสักศีให้ท่านและจะต้องเรียกคืนเสรีภาพให้ท่านจะต้องปลดปล่อยตัวท่านออกมาจากที่คุขังเ<อ>พราะพวกเราได้ผ่านการสูงเทเพราะพวกเราได้ผ่านการอุทุนที่ยิวงใหม่ทิ่สนชีวิตเพราะพวกเรา ทางคืนวันวันวาราชสมิตรทางสันติวิธีทอดราชสระักทางสนอแดนที่ยำเด่นดำรงทางสวนลุงเลิกล่มลงดองคนดีเลิกล่มลงดองคนดี ทานเถินจิตนิดงเาีดันวิทยุผทานประตูน้ำเกือเป็นประตูผีทานประตูน้ำเกือเป็นประตูผีทานลางน้ำา่านวงล้อมเขาอ้อมตีทานบทที่ไปจนถึงสามเหลี่ยมดิแนแดน ทานทบเคยบนไกคนใจสู้เผาอย่างรถพรางศัตรูหลังเลือกแหะเหมือนเป็ดไก่หมูหมามันฆ่าแกง,มไ,งแไม้ไข่พุ่งแทนไม่คึงเทพสาตา วัดปฐุมคุ้มเป็นอาาธิษฐานคุณพระขวางเวไม่พน้นกระสุนทหารผู้สัง่งฆ่าช่างอังช้าช่างสามานทําไม่สถานร่ำร้องกรองระมือ เสียหลายศพเราจึงไดง้รู้เย็นสาเสียหลายปีผ่านมากว่าจะตื่นเสียศรัทธาโสมมเมื่อหวังสิที่สุดเรา เราพบกันไม่ใช่เพื่อร้องไห้เรามารวมกันเพื่อ,อหลองดวงใจสร้างฟ้าใหม่ด้วยมหาชนคน آء ڏاڍي خوش ٿي โดอกำดังให้กับอา,าจารย์ตู้อาจารย์บานไม่ถึงเดอนที้น,นะครับเนื่องจากว่าเราใกล้จะครบปุ่ชาตินะครับเราคนชาติไทยถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมาร่วม